บี้ได้มาแล้วเหรอ โอ้ หนูได้โทบี้น้อยเหรอลูก โอ้ โทบี้ได้โทบี้น้อย ไหน เอามาให้แม่ดู เบิ่งพี่น้อง อันนี้เตียงนอนยามเว็นเขาเด้ เออ เขาสิเอา <laughs> ตุ๊กตามาซ่อนไว้ มานอนนำ อันนั้นโทบี้น้อยของเขานะ เอา อันนี้ได้แมว โอ้ แย่งกันเนาะ แย่งกัน เอา อวดกันบัดเนี่ย ของใครสวยกว่าฮึ เออ แย่งกันเนาะ อันนั้นตุ๊กตาเขาตั้งแต่เขาน้อยๆ โทบี้นะ โทบี้น้อยเขานั่น เอา โทบี้น้อยอยู่ไหนนี่ลูก เอา มันร่วงแล้วเด้นี่ มาเอาเร็วเร็วเร็ว ลงมาเอา นี่นี่นี่ ลงมาเอา นี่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  เอา ใครได้ก่อน เอา เอา บี เบล ทำไมไปแย่งน้องล่ะลูก เอา อันนั้นก็แบก อันเอาของเขาไปตินั่นนะ เออ เอาไปวางไว้ตรงนู้นเลย เอา สวย